สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเองอยากจะแนะนำนะครับตัวเอง ผมชื่อนิติเชษฐ์นะครับสดุดีวงศ์เป็นผู้อำนวยการของพันธกิจมานาประจำวัน ท่านคงจะสงสัยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดอะไร ผมจะพูดในเรื่องที่ อาจจะเป็นเรื่องที่ทางคุณเอง นะครับอยากจะรู้มานานแล้ว เพราะแต่ละคนที่ชมรายการนี้ผมเชื่อว่าคงจะเป็น ผู้นำในคริสตจักรหรืออาจจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับที่ดูแลคริสตจักรอยู่ และสิ่งที่ท่านเองมองหามาตลอดหลายปีที่ผ่านมาในการรับใช้ก็คือการที่ท่านเองอยากจะให้คริสตจักรเติบโตขึ้น อย่างมั่นคงเข้มแข็ง แต่ในที่ผ่านมาก็ดูมันจะลองหลายวิธีไปร่วมหลายการสัมมนา ไปร่วมหลายการอบรม แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ได้เกิดผลเท่าที่ควร สภาพคริสตจักรก็ยังคลุกคลุกคลักคลัก สมาชิกก็ยัง เลื่อยเปื่อยนะครับยังไม่เข้มแข็งเท่าที่ควร เอาละครับ คงสงสัยว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นคืออะไร ผมอยากจะแนะนำโครงการหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการต่อยอดนะครับจากหนังสือเฝ้าเดี่ยวที่ชื่อว่ามานาประจำวัน ในความเป็นจริงผมเชื่อว่าคุณเองก็คงอ่านมานาประจำวันอยู่แล้วนะครับ โครงการนี้ชื่อว่าโครงการคนรักพระคำโครงการคนรักพระคำก็คือ วิธีการง่ายๆนะครับในการใช้หนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ในการเลี้ยงดูสมาชิกให้เติบโตขึ้น นะครับในทางของพระเจ้า ง่ายเสียจนไม่น่าเชื่อแต่เกิดผลนะครับอย่างมากปัจจุบันมีคริสตจักรนะครับกว่า100แห่ง ทั้งในประเทศไทยและนอกประเทศไทยนะครับที่ใช้อยู่แต่ถ้าเกิดจะพูดถึงประเทศ หรือชาวต่างชาติที่ใช้วิธีการนี้อาจจะเป็นพันแห่งนะครับที่ใช้อยู่ทั่วโลกในเวลานี้ และทุกแห่งก็ประสบความสำเร็จ เขาดูแลสมาชิกอย่างง่ายๆธรรมชาติ และคนเหล่านั้นก็เติบโตขึ้นในพระเจ้าคริสตจักรก็เข้มแข็งขึ้นอย่างช้าๆช้าๆเอาละครับ ผมจะพูดถึงว่า วิธีการนี้คืออะไรแต่ก่อนที่พูดถึงว่าโครงการคนรักพระคำคืออะไรผมอยากจะนำความคิดของท่านนะครับ ที่ทีละขั้นทีละตอนโดยคำถาม ง่ายๆที่ผมจะถามดังต่อไปนี้ ผมอยากตั้งคำถามว่า ท่านเองเคยเจ็บป่วยไหม เคยถึงกับขั้นที่ว่าไม่สบายเข้าโรงพยาบาล ผมเชื่อหลายคนคงเคยมีประสบการณ์เช่นนั้น จำได้ไหมครับ ว่าเมื่อเราเจ็บป่วยหมอทำอะไรกับเราบ้าง หมอเองประการแรกนะครับทุกเช้าหมอจะ ตรวจนะครับคนไข้นะครับตามห้องต่างๆสิ่งแรกที่หมอจะดูก็คือหมอจะมาอ่านข้อมูลที่พยาบาลนะครับได้มาจดนะครับที่เตียงคนไข้ทุกๆ 2-3 ชั่วโมงในคืนที่ผ่านมา ตรวจอาการนะครับเรื่องเกี่ยวกับหัวใจเต้นจังหวะเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิอย่างไรกินน้ำเท่าไหร่ปัสสาวะเท่าไหร่ นั่นคืออะไรนะครับข้อมูลที่เป็นจริงนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวเรา และหมอเองก็จะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา ประการที่2หมอจะมาทำไมนะครับซักถามอาการ คุณป้าคุณลุงนะครับอาการดีขึ้นไหมยังเจ็บอยู่ไหม มีตรงไหนบ้างที่ยังไม่ค่อย สบาย ประการต่อมานะครับหลังจากที่หมอฟังคนไข้พูดอาการของเขาแล้วหมอก็จะตรวจด้วยตัวหมอเอง หมอก็จะเอาเครื่องหูฟังเอาไฟฉายมาส่องบีบจับตรงนั้นตรงนี้ ก็ดูว่าคนไข้มีปฏิกิริยา มีอาการอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นหมอก็จะเอารวบรวมข้อมูลทั้งหมด ข้อมูลที่พยาบาลจดไว้ คนไข้ให้ข้อมูลมาว่ายังเจ็บยังป่วยตรงไหนอยู่และสิ่งที่หมอเห็นกับตาหมอเองก็คือการตรวจอาการคนไข้ มาประเมินวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแล้วดูซิว่าการรักษาที่ผ่านมาหมอถูกทางหรือเปล่ายาที่ให้ถูกต้องไหม ถ้าการคนไข้ดีขึ้นหมอก็รักษาต่อแต่ถ้าเกิดไม่ดีขึ้นหมอต้องเปลี่ยนวิธีการรักษา แปลว่าวินิจฉัยโรคผิดแล้ว เอาละผมเองนะครับอยากจะบอกว่าถ้าเกิดหมอคนเดิมนะครับเปลี่ยนวิธีการรักษาใหม่ วิธีการรักษาใหม่นะครับโดยการที่หมอทุกเช้าก็ยังมาหาคนไข้เหมือนเดิม แต่แทนที่หมอจะดูข้อมูลแทนที่หมอจะมาดู อาการคนไข้ตรวจคนไข้เองหรือซักถามอาการคนไข้ แต่หมอใช้วิธีการดูโง่เฮงแทน โง่เฮงคืออะไรครับ ก็คือการดู หน้าตานะครับวันนี้เป็นไงเลือดฝาดดีไหมวันนี้อาการหน้าตาหมองคล้ำไหมนะครับเหมือนหมอดูนะครับ แล้วก็จะเดาเอาว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะใช้ยาอะไรรักษาอย่างไร ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ คุณคิดว่าคนไข้คนนี้จะรอดหายป่วยหรือตายครับ ผมเชื่อว่าทุกคนคงตอบคำถามนี้แบบเดียวกันก็คือ ตายแน่นอน แล้วถามคุณนะครับว่าคุณเองอยากจะหาหมอแบบนี้หรือไม่ คงมีใครอยากหาหมอแบบนี้ และอยากหาหมอที่รักษาเราอย่างมาตรฐาน ถูกต้อง ตามหลักการแพทย์ ซึ่งอาการป่วยไข้เราจะได้หาย เช่นเดียวกันนะครับผมอยากตั้งคำถามคำถามหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับก็คือ เรารู้ไหมครับว่าสมาชิกที่เราเองดูแลอยู่ อธิษฐานเฝ้าเดี่ยวทุกวันหรือไม่ หลายคนอาจจะมีสมาชิก100 คน200 คน50 คนแล้วแต่ แต่ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าเราคงไม่สามารถรู้หมดทุกคนว่าเขาเฝ้าเดี่ยวเขาอธิษฐาน กับพระเจ้าทุกวันหรือเปล่าอาจจะรู้บางคนที่ใกล้ชิดกับเราหรือคนที่เขาเองมาบอกกับเรา ประการต่อมานะครับ ก็คือ สมาชิกของเรามีปัญหาชีวิตมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาธุรกิจหน้าที่การงานอะไรบ้างเรารู้หรือเปล่า ผมก็เชื่อเช่นเดียวกันนะครับถ้าเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้ เพราะส่วนใหญ่ christian มาโบสถ์ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ภายใต้ หน้ากากที่แสร้งว่ามีความสุข เราไม่รู้นะครับว่าเขามีปัญหาอะไร ยกเว้นแต่เขาจะบอกเรา เพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเล่าให้ผมฟังคำคำหนึ่งเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเพื่อนของเขา เป็นผู้หญิง นะครับมีลูกอยู่คนหนึ่ง และเพื่อนคนนี้ได้ฆ่าตัวตายในวันอาทิตย์หลังนมัสการ ไปโดดน้ำตาย ถ้าเราเองเป็นศิษยาภิบาลเราเองเป็นผู้นำเป็นคนที่ดูแลเขา เราจะรู้สึกอย่างไร เราคงจะเศร้านะครับเราคงจะสำนึก ผิดนะครับอย่างมาก ที่ว่าเราเป็นผู้เลี้ยง ดูแลฝูงแกะของพระเจ้าแล้วลูกแกะตัวนี้มีปัญหาในชีวิตแล้วเขาเองกลุ้มใจหาทางออกไม่ได้ จนกระทั่งต้องไปฆ่าตัวตาย ถ้าเรารู้สักนิดเราจะสามารถช่วยเขาได้ เช่นเดียวกันนะครับพระเจ้าทรงส่งคนจำนวนหนึ่งให้เราดูแล เหมือนกับผู้เลี้ยงแกะ แต่เราเองกลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับลูกแกะที่เราดูแลอยู่ เขาเฝ้าเดี่ยวหรือไม่เราก็ไม่รู้ อธิษฐานทุกวันหรือไม่เราก็ไม่รู้ เขามีปัญหาชีวิตอะไรเราก็ไม่รู้อีก แต่เราก็เหมือนกับหมอนะครับที่พยายามรักษาคนไข้แต่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคนไข้ แล้วจะหายได้อย่างไร จึงไม่แปลกใจนะครับที่คริสตจักรหลายแห่ง พยายามทำหลายอย่าง ศิษยาภิบาล ขี้เกียจหรือเปล่าก็ไม่ขี้เกียจ กรรมการคริสตจักรไม่ทำงานหรือเปล่าไม่รับผิดชอบไหมก็ไม่ใช่ก็พยายามทำทุกอย่างแต่ดูเหมือนว่าถึงจุดจุดหนึ่งคริสตจักรโตไม่ได้คริสตจักรเหมือนกับชนเพดาน ไม่สามารถโต ผมอยากจะบอกครับ ที่เราโตไม่ได้เพราะเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับลูกแกะของเราเลย ในเมื่อเราเองไม่รู้อะไรเกี่ยวกับลูกแกะของเราเลยก็เหมือนหมอที่ไม่รู้เลยเกี่ยวกับคนไข้ และเมื่อไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคนไข้ เราจะรักษาเขาและจะดูแลให้เติบโตขึ้นในพระเจ้าได้อย่างไร เห็นไหมครับ นี่คือสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้เราเองไม่สามารถดูแลคนของเราลูกแกะของเรา ให้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า นี่คือสาเหตุสำคัญ ในการคริสตจักรของเราเองไม่เติบโตขึ้นเท่าที่ควร นั้นผมเองอยากจะฝากข้อคิดนี้ให้กับเรานะครับแล้วก็เกิดท่านเองสนใจนะครับ ที่จะฟังต่อเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่าเราจะทำให้คริสตจักรของเราเติบโตขึ้น อย่างง่ายๆได้อย่างไร ขอบคุณครับ